สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเจาะกล่องโฟมกันนะครับ วันนี้ เราจะใช้วิธีการ ทาบแล้วเจาะนะครับ อันนี้จะห่างกันอยู่ 20 เซนนะครับ แต่ละหลุมเนี่ย 20 เซน ทางนี้ 20 เซนนะครับ ส่วนใครที่ต้องการแบบไม่เบียดกันมากก็เจาะแค่ 6 รูก็พอนะครับ แต่สำหรับผมต้องการ จำนวนรูเยอะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้กะเข้าไปเลย อันนี้ก็ 20 เซนแต่ให้ กึ่งกลางของตัวนี้นะครับนี่ ใส่เข้าไป นี่นะครับกึ่งกลางตัวนี้ นี่นะครับ จะได้ทั้งหมด 8 รู เราจะใช้หัวดอกโฮซอขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับ มันจะพอดีกับขนาดถ้วยปลูกสีขาวๆของเราเลย นี่ดอกโฮซอให้ดูหน้าตา หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ โฮซอเจาะเหล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ นี่เลย เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ โฮซอเจาะเหล็ก 40 มิลนะครับ ใส่กับสว่าน จะเป็นสว่านไฟฟ้า สว่านแบตเตอรี่ได้หมดนะครับ เราเอาแบบตัวนี้นะครับมาทาบ เราก็เจาะเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามกันไปเลยนะครับ ทำให้มุมเท่ากันทั้งหมดนะครับ จับทาบเลยนะครับ พอทาบเสร็จแล้วก็เจาะได้เลย นะครับ ครบแล้วนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ จะได้รูทั้งหมด8รู สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ผมอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ ครบ พอครบอย่างนี้ก็ทาบเราเจาะนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้ ครับยกแบบออกมา จะได้รูแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เราขัดรูปเอาเศษฝุ่นละอองออกนะครับก็จะได้ เดี๋ยวเรานำไปปลูกใส่ถ้วยปลูกกันเลยนะครับ วิธีการเจาะก็ประมาณนี้นะครับ จะใช้กี่กล่องก็กำหนดเอา ต่อการปลูกต่อรอบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสนใจเรื่องราวปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิก ผักทั่วไปผักไทยนะครับปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับ ก็ติดตามกันไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ